สวัสดีครับจากช่องมีบอส Channel ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้แอปค้นหาเสียงเพลงนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สำหรับเราชอบเพลงไหน หรือว่าเราไม่รู้จัก แล้วเราไปเจอฟังที่ไหน หรือไปเจอดูคลิปแล้วชอบเพลงนี้มากเลย แต่มันเป็นแค่บรรเลงเฉยๆ แต่เราไม่รู้ว่ามันเพลงอะไร ตัวเนี้ยช่วยเราค้นหาเสียงเพลงนี้ได้ เราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมเข้าไปที่ Play Store แล้วไปพิมพ์คำว่าค้นหาเพลง เราก็เลื่อนมาเลยครับ เห็นไหมฮะ เราก็เลื่อนมาที่นี่ครับ Shortcut from Google นะครับ ผมโหลดมาแล้วนะ เพื่อนก็กดตรงนี้เลยโหลด ปึ้ง พอโหลดเสร็จแล้วเปิดพร้อมกันไปหน้านี้ เปิดนะครับ โอเค แล้วเราก็ปิดก่อนก็ได้สมมติว่าโหลดมาปุ๊บก็จะเป็นแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้ แบบตัวนี้นะ ผมเอานิ้วชี้ดีกว่า เห็นไหมโอเค วิธีใช้งานใช้ยังไง อันนี้ผมลอง test ดูก่อนแล้วกันนะ อะไรนะ ผมลองเปิดเพลงนี้ก่อน ดูดิว่ามันจะหาเพลงนี้เจอไหม สมมุติว่าเราไปฟังที่ไหนก็แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันเปิดเพลงอยู่แต่เราชอบอ่ะ เรากดแอปนี้เลยครับ กดผมกันเลยนะ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมฮะ ไวด้วย แป๊บเดียวเองแล้วเราไปลองฟังดูว่าใช่ไหมไปลองฟังดูว่าใช่ไหมตรงประเด็นเลยครับ ชัวร์ใช่แน่นอน 100% ลองดูในคอมอีกที เป็นไงฮะ เป็นแอปที่แบบสั้นๆง่ายๆ แต่แบบไม่เปลืองเนื้อที่เครื่องด้วยนะครับ คือสามารถจะเปิดฟังที่ไหนก็ได้ แบบเราชอบเราก็เปิดกดแท็กดู แล้วมันก็จะหาให้เราเลยว่าเพลงนี้เพลงอะไร เสร็จแล้ว เวลาเราเจอแล้วเราก็คลิกหาในตัวแอปได้เลยนะครับ มันก็จะค้นหาเพลงที่เราไม่รู้จักให้ เสร็จแล้วทำยังไง ก็คือว่าเราก็เอาตัวเนี้ยไปโหลดแปลงไฟล์เป็น MP3 ส่วนตรงนั้นน่ะผมแนะนำคลิปไปแล้วเบื้องต้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับผมไปคลิกหาดูนะ เพราะว่ามันง่ายๆนิดเดียวเอง มันใช้ในเครื่องนะครับ เราเจอเพลงปุ๊บเราก็ copy URL แล้วก็ไปวาง เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องเลย ง่ายๆ ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรด้วย ไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ไงก็คลิปสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้เสนอเรื่อยๆ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ